สวัสดีท่านผู้ชมครับมาทำการบ้านหุ้นประจำวันกันนะครับวันนี้เรามีการบ้านที่น่าสนใจตัวไหนมาฝากกันบ้างเชิญรับชมกันได้เลยนะครับ ไปเริ่มการบ้านกันที่ SET นะครับ SET วันนี้บวกไป19จุดครับดัชนีปิดอยู่ที่ 1,273 จุดภาพรวมตลาดมูลค่าการซื้อขายรวม 33,000 กว่าล้านครับ ในระหว่างวันตอนเช้ามีแดงๆครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายขึ้นค่อนข้างแรงเลยทีเดียวครับสุดท้ายปิดไปบวก19จุดนะครับวันนี้ก็เทรดกันได้เป็นกอบเป็นกำดีเหลือเกินนะครับแล้วก็มีหุ้นสวยๆหลายตัวด้วยนะครับวันนี้ดูให้จบคลิปครับโดยสถาบันวันนี้ขายสุทธิ986ล้านบัญชีหลักทรัพย์ช่วยดันตลาดขึ้นมานะครับซื้อไปสุทธิ945ล้าน แล้วก็นักลงทุนต่างประเทศซื้อสุทธิ1,093ล้านครับดันดัชนีขึ้นมาเลยนะครับวันนี้สำหรับต่างชาติแล้วก็นักทุนในประเทศขายสุทธิ 1,051 ล้านครับ มาดูกราฟ SET Time Frame Day ครับก็มีแท่งเทียนเขียวๆยาวๆ1แท่งเลยนะครับ แล้วก็บริเวณแนวรับ 1,250 จุดนี้ยังทำหน้าที่ได้ค่อนข้างแข็งแกร่งครับวันนี้มีแอบไปแตะๆมานิดนึงด้วยครับแต่สุดท้ายก็ไม่หลุดครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมาแล้วยาวแท่งยาวมากแล้วแนวต้านก็มีความแข็งแกร่งเช่นกันคือ 1,280 จุดครับในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันสำคัญนะครับถ้ายืนเหนือ 1,280 จุดได้นะครับเราจะมองขึ้นนะครับโดยแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 1,300 ถ้วนครับเป็นแนวจิตวิทยานะครับแต่ถ้ายืนไม่ได้เราก็ต้องมองว่ามันจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้นะครับ 1,280 กับ 1,250 นะครับมันอาจจะย่อลงมาที่ 1,250 อีกนะครับโดยแท่งเทียนวันนี้เป็นแท่งเทียนที่ค่อนข้างยาวนะครับแล้วก็เป็นแท่งเทียนโมเมนตัมเป็นการล้มล้างของเมื่อวันที่ 11 ธันวาที่ผ่านมานะครับล้มล้างไปหมดเลยนะครับเพราะนั้น เซ็ตยังไม่ถือว่าเป็นการเสียทรงนะครับเว้นแต่เสียแต่ว่าจะหลุด 1,250 จุด แล้วก็แนวรับถัดไปนะครับในกรณีหลุดก็ 1,230 จุดเป็นแนวรับถัดไปครับ เดี๋ยวเรามาดู ทางด้านหุ้นรายตัวกันนะครับวันนี้มีสวยหลายตัวโดย มันตรงกับสไตล์ของเราเราจะเป็นสไตล์ที่ปลายโค้งปลายงัดนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับตัวแรกครับเดลต้าใช้ได้หรือไม่เราดูกันนะครับ ตัวเดลต้านะครับบริเวณแนวรับเดิมอยู่ที่ 173.50 นะครับเป็นโลของเมื่อวันที่ 10 เดือน 10 นะครับแท่งเทียนที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นแท่งเทียนที่สวนขึ้นมาแต่ถามว่าเพียงพอหรือไม่ผมยังมองว่าไม่เพียงพอนะครับโดยตำแหน่งการยืนของแท่งเทียนยังยืนอยู่ในลักษณะของ trend downtrend อยู่นะครับและ ความยาวของแท่งเทียนวันนี้ ยังยาวไม่พอนอกจากนั้นสิ่งที่ขาดยังมีอยู่นั่นก็คือ buy signal ของ indicator ครับ และอีกสิ่งที่ขาดนะครับไม่ตรงของเราก็คือปลายยังไม่โค้งขึ้นไปนะครับแค่นั้นเลยการที่เดลต้าจะปลายโค้งขึ้นได้อาจจะต้องอาศัยแท่งเทียนประมาณนี้อีก2แท่งนะครับ2แท่งโดยประมาณมันจะเริ่มเห็นปลายโค้งแล้วนี่ก็จะเข้าตรงกับสไตล์ของเราครับตอนนี้ก็ดูเฉยๆก่อนนะครับวันนี้ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็เป็นตัวดันดัชนีขึ้นเพียงแต่ว่า ในลักษณะกราฟยังไม่ใช่กราฟที่เราจะสวนเข้าไปนะครับนะก็รอดูความชัดเจนดีกว่ามาดูตัวถัดไปครับ AOT เป็นตัวดัชนีได้ดีนะครับดีตัวหนึ่งวันนี้โดย AOT เนี่ยเคยมา เปิดแก็บไว้นะครับช่วงวันที่3กับวันที่4รอยต่อตรงนี้นะครับตามที่ผมเคยบอกใน 2-3 คลิปที่ผ่านมาในคำพูดเหมือนกัน ถ้า AOT ย่อลงมาจะถึง 48.75 จะไม่ค่อยดีแต่ถ้าย่อมาแค่ประมาณสักครึ่งทางหรือว่า บางส่วนบางเสี้ยวของแก็บตรงนี้ครับนะถือว่าดีครับมันจะมีโอกาสที่จะทำไฮใหม่ได้นะครับแต่ถ้าลงมาที่ 48.75 มันจะเป็น common gap ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะมันมักจะรันต่อไปไม่ค่อยได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีลงมาปิดแค่บางส่วนนะครับแล้วก็ไปเพราะฉะนั้นเรามองไปต่อครับสำหรับตัว AOT นะโดยแนวต้านอยู่ที่ 55.75 นะครับถ้าผ่านตรงจุดนี้ได้เดี๋ยวเราหาแนวต้านถัดไปมาให้สำหรับ AOT ครับ แท่งนี้ก็คือต้องตามไปแล้วนะสำหรับตัว AOT และ จุดที่เอาไว้ยอมก็คือโลของเมื่อวานเลยนะครับก็ วันที่2ไม่ใช่เมื่อวานนะวันศุกร์โอเค50 บาทนะครับเอาแค่50อ่ะหลุดหนีเลยและลองเล็งดูว่า 55.75 จะทะลุได้หรือไม่แต่ตามเทคนิคผมว่ามีโอกาสที่จะทะลุไปต่อได้นะครับมาดูตัวถัดไปครับ BBL ก็กำลังกลับตัวนะครับอาจจะไม่ได้รุนแรงมากแต่ทรงตั้งหลักตั้งทรงได้โดยจุดที่เล็งว่าจะไปเทสในรอบนี้คือ 167.5 นะครับและถ้ามันไม่ไปนะครับแล้วก็หลุดตรงบริเวณ 162.5 อันนี้คือจุดนี้นะครับเพราะนั้นพอตามน้ำไปได้อยู่บ้าง แต่อาจจะไม่ได้ไปไกลอะไรมากครับอาจจะแค่แนวต้านเดียว มาดูตัวถัดไปนะครับกลับ สวยด้วยตัวนี้ครับปิดดีด้วยนะครับ เพิ่งมาปิดชัดดีชัดๆในช่วงท้ายนี่แหละในระหว่างวันก็ กำลังลุ้นอยู่ว่ามันจะผ่านตรงบริเวณ 41.25 ได้หรือไม่ผ่านได้ครับปิดดีด้วยไม่ใช่ว่าปิดปิมๆนะปิดพ้นไป2ช่องนะครับ ซึ่งแนวต้านถัดไปของตัวกราฟเนี่ยก็คือ 44.75 นะครับแนวต้านตรงนี้เลยครับเราว่าเป็นแนวต้านที่ ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็อีกหนึ่งแนวต้านสำคัญ ไกลหน่อยก็คือ 46.75 เพราะฉะนั้นการที่ตัวกราฟนะครับจะเข้าแท่งนี้ผมว่าได้เลยนะคือเข้าได้นะแล้วก็ฐานของตัวกราฟเนี่ยจะอยู่ที่ 39.75 เป็นจุดหนีนะครับถ้าพรุ่งนี้เขียวเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากครับต้องตามนะแต่ถ้าแดงไม่ต้องตามก็ได้แต่ใครเข้าไปวันนี้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าแท่งเนี้ย เป็นแท่งที่ดีนะเนี่ยผมมองว่าส่วนตัวว่า ชอบกราฟแท่งของตัวนี้ครับ ปิดได้ค่อนข้างดีครับก็เต็มแท่งดีเหลือเกินนะครับสำหรับกราฟครับอีกตัวหนึ่งที่สวยครับปลายงัดแล้วด้วย มาดูตัวถัดไปครับ CPO ตัว CPO ปลายกันแต่มันก็ไม่ใช่หุ้นเร็วมากนะใครที่จะมาทำกำไรตุ้มๆตามๆวันเดียวเนี่ยอาจจะได้ไม่เยอะนะครับเท่าไหร่นักแต่ การ จับเทรนของตัว CPO อาจจะพอที่จะรันได้ไม่ยากมากนะครับนั่นก็คือ ตรงแนวต้านเดิมเนี่ยเขาเบรกขึ้นไปได้คือ 44.50 เนี่ยวันนี้มาปิด 44.75 นะก็ปิดปิ่มๆแต่ว่าปิดเต็มแท่งดีก็เลยมองว่าจะไปต่อได้ แนวต้านถัดไปของตัว CPO นะครับมองกันที่ 46 นะครับเป็นแท่งนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งแนวต้านใหญ่ๆหน่อยก็อยู่ที่ 48 นะครับ 48 จะเป็นแนวต้าน 48.5 เนี่ยจะเป็นแนวต้านที่สำคัญกว่า 46 นะครับ ปลายโค้งมามี buy signal เรียบร้อยนี่ก็ต้องอยู่ในลักษณะของการซื้อนะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับตัว CPO นะครับถ้าหลุด 43 หนีเลยนะครับตอนนี้ก็ลอง follow ไปก่อนนะครับแต่หุ้นไม่เร็วมากมาดูตัวถัดไปครับ IVL ครับอันนี้ก็สวยครับปลายโค้งปลายงัดนะครับวันนี้ก็ต้องเก็บมาท้ายตลาดนะครับตัวนี้นะครับสวยเลยครับ ถ้าวันนี้ปิดได้ 16 จะสวยกว่านี้อีกครับ 16 หรือ 15.9 แต่ 15.8 ก็โอเคแล้ว เหมือนเกือบจะเกิด Golden Cross ละความจริงมันเป็นข้อดีด้วยซ้ำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตามเข้าไปเพราะว่า จุดตรงเนี้ย มันไม่ใช่แท่งเทียนที่ยาวเกินไปอ่ะใช่ไหมมันยาวเกินไปนี่เราอาจจะตามไม่ทันแล้วนะถ้ายาวเกินไปเดี๋ยวมีตัวอย่างนะหุ้นที่แท่งเทียนยาวๆเกินไปเราตามไม่ทันนะครับ ก็แนวต้านถัดไปของตัว IVL เนี่ยมองกันที่แท่งเขียวนี้นะครับ 17.5 นะครับแล้วก็ 18.5 2 แนวนี้ก่อนแล้วกันค่อนข้าง จะหนาพอสมควรครับโดยเฉพาะตรง 18.5 เนี่ยหนาหน่อยนะครับถ้าผ่าน2แนวนี้ได้ก็จะอีกแนวหนึ่งก็จะอยู่ที่ 20.6 นะครับ การที่เข้าของแท่งของวันนี้ผมว่าได้ นะครับถ้าผิดพลาดมันไม่ไปก็หลุด 14.6 หนีครับได้เลยครับเส้นนี้นะ IVL ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สวยนะครับตีคู่มากับกราฟเลยครับ ตัวถัดไปนะครับ PTTGC กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับใน รอบล่าสุดมีย่อมีโค้งด้วยแต่กลับมาแล้วครับต้อง พิจารณาตามนะครับโดยถ้าพรุ่งนี้ ผ่าน จุดไฮเดิมล่าสุดของเขาเนี่ยคือ 20.8 ได้ต้องตามนะถ้าพรุ่งนี้แท่งนี้มานะครับ แท่งความยาวประมาณเดิมเนี่ยแล้วก็ไปได้อย่างเงี้ยต้องตาม แต่ถ้าไม่มาไม่ต้องตามนะถ้าแดงถ้าอะไรเงี้ยก็ อาจจะวิ่งอยู่ในกรอบ19.4 ถึง 20.8 นะถ้าเขาไม่ทะลุนะครับแล้วแดงนะแต่ถ้ารู้ได้ตามอย่างเดียวครับสำหรับตัว PTGC ครับถือว่าเป็นการยกโลได้ซ้ำนะครับ โดย ในรอบล่าสุดเนี่ยทำท่าจะลงมาด้านล่างนี้ด้วยครับถ้าใครคัดใครอะไรไปต้องตามเก็บใหม่ถ้าพรุ่งนี้ทะลุไปได้นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ ถ้าทะลุไปได้แนวต้านถัดไป 22.7 เลยนะตัวนี้ครับ ตัวถัดไปครับการบินไทยเป็นไงบ้างครับชัดไหม การบินไทยยังคงเป็นหุ้นที่ไม่ชัดนะครับ วันนี้ก็ซุ้มเสียงจะเปลี่ยนนิดนึงครับยังค่อนข้างจะ เรียกว่าพักผ่อนน้อยนะครับเสียงเลยเปลี่ยนนะคือตัวการบินไทยนะครับ แนวต้านเนี่ย 9.65 นะครับเป็นแนวต้านใหญ่อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่านะครับแท่งยังไม่ใหญ่มากแต่ตรงเนี้ย เป็นแนวต้านสำคัญมากเพราะฉะนั้น ตัวการบินไทยจะเล่นกรอบสั้นก็ได้9บาทไปขาย9บาท กลางๆอ่ะ9บาท65แหละพอทำได้แต่วันเนี้ย มันมีหุ้นหลายตัวที่เราเลือกลงทุนเข้าไปแล้วมีความชัดเจนกว่านี้นะครับมีอัพไซด์ที่เยอะกว่านี้นึงเราก็เลยเลือกอันอื่นแต่ตัวนี้ใครที่จะเทรดสั้นได้ ถ้าใครที่จะ run ถ้าไม่ผ่าน 9.65 คุณอย่า run นะครับสำหรับตัวการบินไทย มาดูตัวถัดไปครับ CPN CPN ดูดีครับใช้ได้เลยฮะแนวต้านถัดไปอยู่ที่ประมาณสัก 55.50 บาทนะครับแล้วก็ 58.50 บาทนะครับพรุ่งนี้น่าจะไปแตะแนวต้านแรกได้นะ CPN ผมว่าตามได้ แล้วก็ถ้าหลุดตรงบริเวณ 53.75 บาทคัดทิ้งได้เลยครับที่บริเวณ EMA 200 วันนะครับแต่ทรงก็น่าใจต่อครับเขียวดีนะในช่วงหลังกับ CPN แต่ก็ไม่ใช่หุ้นเร็วมากนะครับก็ อาจจะทำกำไรได้แค่พอประมาณนะครับ นะครับมาดูตัวถัดไปครับ SPRC ครับ SPRC ก็จริงซื้อแต่เมื่อวานนะครับวันนี้เพิ่มน้ำหนักการลงทุนได้นะครับนอกจากนั้นแนวต้านถัดไปก็ จะอยู่ที่6.10 บาทนะครับถ้าพรุ่งนี้ผ่านได้ 6.50 บาทนะครับเดี๋ยวรอดูผ่านได้ถือผ่านไม่ได้ขายแค่นั้นเลยครับผ่านไม่ได้แล้วแดงด้วยนะ แต่กรณีที่ผ่านไม่ได้แต่เขียวนะครับเล็กๆเนี่ยก็อาจจะถือรอได้แต่ถ้าแดงขายอย่างเดียวครับ เขียวถือครับ ลุ้นถึง 6.5 นะครับสำหรับตัว SPRC ครับสวยงาม นะครับ มาดูตัวถัดไปครับ MTC ครับ MTC ก็ยังไปต่อได้นะแล้วดีด้วยถือว่าแท่งนี้เล็กแต่ว่าดีครับยืนดี นะครับแท่งของเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาถือว่าดีแล้วแท่งนี้ ดีต่อเนื่องอยู่ครับเล็กแต่โอเคครับแนวต้านของตัว MTC ตามที่เห็นแนวต้านใหญ่คือ 40.5 นะครับแต่ก็ มีแนวต้านย่อยๆอยู่บ้างนะครับแนวหลุดเดิมนะก็คือ 39.25 นะครับก็ถือว่าอาจจะมองว่า30ปลายๆนะครับนะอาจจะถึง40หรือไม่ไม่รู้รวบเป็นจุดเดียวกันยังได้เลยครับอยู่30ปลายๆแล้ว MTC ในรอบนี้ครับ แล้วก็ถ้าหลุดตรงบริเวณ 32.5 คัดทิ้งครับเป็นแนวที่หนามากครับ 32.5 นี่เป็นแนวที่ไว้ใจได้ด้วยนะสำหรับ ตัว MTC ผมมองอย่างนี้นะ คือมันไม่หลุดแท่งตรงนี้หลายแท่งมากนะ MTC ผมว่าน่าสนใจตัวนี้ครับปลายงัดนะครับมาดูตัวถัดไปครับ EA ในบรรดาหุ้นทั้งหมดในวันนี้ตัวเนี้ยเราได้กำไรเยอะสุดนะครับวันนี้เทรดไปได้ไปเต็มๆเลยนะคราวนี้ปิดดีด้วยปิด 2.84 ปัญหาเรื่องความต่อเนื่องมีไหมในรอบก่อนเกิดการ Golden Cross แล้วมันก็ไปอยู่นะแต่ว่ารอบก่อนที่อยู่ด้านใต้ EMA 200 วันนะไปนะครับ เกิด cross แล้วไปอยู่นะครับอันนี้ถ้าไปได้ประมาณไหนนะโดยแนวต้านจริงๆอยู่ประมาณสัก3บาท10ตังค์อ่ะหรืออยู่ที่3บาท เนี่ยรวบเป็นแท่งเดียวกันเลยครับ3บาท8ตังค์3บาท10ตังค์นะ มันตัวนี้ลุ้นให้เห็น3บาทในรอบ rebound รอบนี้ครับผมว่าไปต่อได้สำหรับตัว EA นะครับแล้วก็ฐานที่เราใช้ stop loss วันนี้คือ2บาท56แต่ให้ยก stop loss ไปได้เลยนะครับวันนี้ก็มาแจ้งนะครับว่ายกตามไปได้นะครับในระหว่างวันผมก็ยังไม่ได้ยกนะ ตลาดปิดผมยกไปละ 2.66 นะครับเป็นจุดหนี นะครับในกรณีที่มันไม่ไปแล้วมีหักลงมาโอ้แต่ถ้าหลุด 2.6 จริงๆนี่ถือว่า ลงรุนแรงนะแท่งยาวทีเดียว แต่ผมว่าไม่น่าจะมีแท่งยาวอย่างเกิดขึ้นในช่วง วันสองวันนี้นะครับสำหรับตัว EA ครับแต่ถามว่าแดงนิดแดงหน่อยเป็นไปได้ไม่เป็นไปได้แต่ถ้าแดงยาวถึงขั้นหลุด 2.66 ผมว่าไม่น่าหลุดแล้วก็แนวต้าน3ต้นๆนะครับ <coughs> มาดูตัวถัดไปครับ อาจจะได้พักผ่อนนะครับยังมีหลายตัวนะครับWHA นะครับตัว WHA ก็ แนวต้านจะอยู่ที่3บาท32นะครับ3บาท32แล้วก็ฐานจะอยู่ที่ราคา3บาท12แกว่งในกรอบนี้ ถามว่าแท่งนี้ พอที่จะตามได้ไหมพอที่จะตามสั้นๆได้แต่คนที่ตามต้องยก stop loss ตามนะ stop loss เส้น 3.20 นะครับเนี่ยยกตามไปได้เลยครับเพราะว่ามันเหมือนเป็น golden cross ไปแล้วครับนี่คือจุดเปลี่ยนเทรนนะครับ ประมาณเส้นนี้ครับ แต่ถ้าจะไป cut 3.12 ว่าลึกไปสำหรับคนที่จะตาม ใครที่เข้าไปวันนี้แล้วโอเคคุณถือไปได้เลยครับพรุ่งนี้น่าจะไปชนแนวต้าน 3.32 ได้อันนี้แต่ถ้าไม่ชนก็พิจารณาขายได้เลยครับแต่ถ้าชน ลองถือก่อนนะครับลองถือก่อนถ้ามันเขียวนะเผื่อทะลุได้นะครับ โอเคครับตัวนี้ก็ให้มองอยู่ในกรอบไซด์เวย์นี้ไปก่อนนะครับถือว่าเป็นการมองกลางๆนะมองกลางๆแต่ถ้าทะลุไม่ได้ตามนะครับถ้าทะลุไม่ได้ขายแค่นั้นนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ BA ครับ สำหรับ BA ก็ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างใกล้แนวต้านแล้วนะครับแนวต้านอยู่ที่ 15.1 นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งแนวจะอยู่ที่ 14. เอ้ยไม่ใช่สิ 15.9 เพราะฉะนั้นถ้าพรุ่งนี้ทะลุตรงนี้ไปได้ไปมองแนวต้านบนทะลุไม่ได้ต้องขายนะครับการที่ทะลุไม่ได้มันจะมีแท่งเทียนแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเนี่ยมันจะแดงนะครับอย่างเงี้ย ต้องขายถ้าเขียวถือต่อนะครับแล้วใครไม่มีหุ้นต้องตามไหมผมว่า ถ้าจะตามเอาไปเอาแนวต้านเดียวตรงเส้นสีขาวเนี่ยผมว่าไม่ต้องตามครับมันไม่มีช่องให้ไปแล้วแต่ถ้าตามในลักษณะของการ follow ไปเพื่อจะเอาไปเอาแนวต้านบนนั้นนะครับไปขายแนวต้านบนเนี่ยทำได้ นะครับงั้นรอดูพรุ่งนี้จะชัดเจนหน่อยนะครับสำหรับตัว BA ใครที่ เข้าไปวันนี้ผมถือว่าคุณเข้าดีแล้วแต่คนที่ยังไม่เข้าสิ ว่าต้องรอให้ผ่าน 15.1 ก่อนดีกว่านะครับ มาดูตัวถัดไปนะครับ LS แลนด์เท้าครับต่อเนื่องจากวันศุกร์เลยสวยครับสวยต่อเนื่องครับไปต่อครับสำหรับตัวนี้นะ ก็คือไม่รู้จะติอะไรครับปลายงานแต่เราไม่ได้ซื้อกันวันนี้เราซื้อกันตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับตัวนี้นะครับกำลังสวยทีเดียวนะครับ แนวต้านสำคัญก็ ประมาณ 3.98 อ่ะส่วนแนวต้านระหว่างทางนะผมว่าไม่หนามากอย่างเช่นแนวต้าน 3.86 เนี่ยไม่หนาครับแทบจะไม่เป็นแนวต้านก็อย่างได้แต่ว่าอันนี้ก็มองให้เป็นเป้าหมายเพราะฉะนั้น จาก 3.76 นะครับปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวลองลุ้นเลยครับว่าจะไปแตะ 4 หรือว่า 3 ไปปลายได้หรือไม่นะแต่ในเบื้องต้นใครมีอยู่ต้องถือก่อนนะครับใครยังไม่มีพอตามได้ไหมก็พอได้ยังมีพอที่จะไปได้อยู่นะครับแต่คนที่ตาม stop loss คุณจะต้องใช้ stop loss ที่สูงกว่าของคนอื่นนะครับโดยเบื้องต้นเราเคยใช้ stop loss 3.4 นะครับนี่วันนี้จะต้องยกขึ้นมานะครับที่ 3.52 นะครับและใครที่เพิ่งเข้าวันนี้ stop loss คุณจะต้องอยู่ที่หัวแท่งนี้แล้วนะครับนั่นก็คือ 3.66 นะครับไม่งั้น stop loss ลึกเสียเยอะนะครับโอเคมาดูตัวถัดไปครับ <coughs> EGCO หุ้นก็หลายตัวนะครับร่างกายก็ไม่ค่อยจะพร้อม ก็ไปนะครับค่อยๆไปกันนะครับ เรื่องเงินเรื่องทองเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับเดี๋ยว แฟนรายการรอดูอยู่ดึกก็ดึกนะครับเดี๋ยวจะ เสียอกเสียใจว่าได้หุ้นไปน้อยนะครับให้เยอะๆเลยกันมาดู EGCO นะครับแนวต้าน 126.5 ปลายกราฟดีด้วยแล้วถามว่าซื้อไหมไม่ได้ซื้อวันนี้ มีตัวสวยๆเยอะไงตัวนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรที่ไม่ซื้อนะ ในรอบก่อนทำท่าจะครอสแล้วเงิบไปครับเงิบไปต้องคัดกันไปทีเดียวดูรอบนี้ครับดูเหมือนจะเป็นการครอสโดยสมบูรณ์แล้วด้วยนะครับสมบูรณ์กว่ารอบที่แล้วรอบที่แล้วจะแตะๆเฉยๆนะครับรอบนี้ครอสเรียบร้อยแล้วยืนเหนือ EMA 200 วันด้วยนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่กราฟดีกราฟดีกราฟสวยเลยข้อ จุดด้อยเดียววันนี้ก็คือดันไปดีในวันที่มีดูตัวดีหลายตัวไงก็เลยไม่ได้ซื้อแค่นั้นเนี่ยแค่นั้นเลยครับนี่ก็มาบอกกันหลังตลาดนะก็คือ ใน กลุ่มสมาชิกก็ไม่น่าจะมีใครได้ซื้อในวันนี้เพราะว่าเราเลือกตัวอื่นกันนะครับอันนี้ก็ถือว่ารู้พร้อมๆกันนะครับ จุดที่เอาไว้คัดเอาเป็น swing low ก่อนตรงนี้ก็คือ 111.5 นะครับ อันนี้ก็ จดไว้ก่อนครับ มาดูตัวถัดไปครับ แล้วตัว EGCO เนี่ยถ้าไม่ได้มีข่าวอะไรที่มากระทบนะ แท่งแบบนี้จะไม่เห็นเราจะเป็นหุ้นที่นิ่งด้วยค่อนข้างนิ่งครับจะค่อยไต่ไปแล้วถ้ามันจะเป็นแท่งเงี้ยก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาคนโยบายของภาครัฐอะไรเงี้ยนะครับจะตอบรับเชิงบวกอะไรเงี้ยนะมันจะไปได้แรงนะครับแต่ถ้าอยู่เฉยๆไม่มีอะไรมากระทบ เพราะนั้นก็มันจะค่อยไต่แท่งไป มาดูตัวถัดไปครับ SCGP คือตอนนี้ อยากนอนมากร่างกายอยากนอนมากเลยนะแต่ มาดูกันก่อนนะเตรียมมาแล้วครับก็ต้องพูดให้หมดนะ แนวต้าน 16.2 นะครับทะลุได้สวยเลย นะแล้วต้องใช้16 แนวต้านเดิน16นะครับอันนี้เริ่มงงๆแล้ว เขาปิดได้ 16.2 นะครับแต่จะใช้แนวคัด16ก็โหดไปนะครับ2ช่องเองนะครับเดี๋ยวมันจะกิน stop loss ง่ายนะครับ แนะนำว่าที่มันเบรกไปเงี้ยให้ใช้ฐานเดิมไปก่อนนะครับฐานเดิมก็อยู่ที่ประมาณ15ถ้วน นะครับต้องตามนะตรงนี้ต้องตามครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ 17.8 นะครับ 17.8 นะโอเค ยิ่งถ้าพรุ่งนี้ถ้ายิ่งเขียวได้นะเขียวแล้วยืนได้เงี้ยสวยนะครับจะสวยนะ สวยแบบ สวยแบบตามก็ยังทันด้วยเพราะว่าอัพไซด์ยังเหลือกว้างนะครับตัวนี้ก็ สวยคะแนนสูงนะครับตัวนี้นะครับถ้าเต็ม10น่าจะได้สัก8ไปยังต่ำนะมาดูตัวถัดไปนะครับ AWC ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้ตัวนี้แต่ไม่ต้องถึงขั้นว่าเทรดแล้วรันไปได้ไกลมากนะผมไม่ถึงเส้นฟ้าเลยหรอกน่าจะ ยังเก่งคือ 2.24 นะครับก็น่าจะไปต่อได้หลังจากวันนี้ที่ ทะลุ 2.06 มาได้นะครับสวยงามทีเดียวนะครับแล้วก็ ยังคงแนะนำว่าจุด stop loss ใช้ประมาณ2บาทถ้วนไปก่อนนะครับเป็นแนวเปลี่ยน spread นะครับ จะดีกว่านะครับก็ใช้ได้ครับตัวนี้ปลายโค้งไปแต่อย่า run ไกลแค่นั้นเลยนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ BJC BJC ก็ใช้ได้เดี๋ยวมีโจทย์อยู่1โจทย์ BJC ถ้าผ่านตรง 15.8 ได้เนี่ยให้ เพิ่มหนักการลงทุนแต่ถ้าใครเข้าวันนี้ไปก็ไม่ผิดนะเพราะว่าปลายมันโค้งไปมันงั้นนะครับแต่ว่ามันเพียงแค่มันติดแนวต้าน 15.8 อยู่การเข้าจะเข้าแย่ๆอยู่ต่อ BJC นะแต่ถ้าพรุ่งนี้เขียวไปได้ครับแท่งเล็กๆหน่อยก็แล้วกันไม่ต้องยาวมากตามนะครับทรงแบบนี้ก็จะคล้ายๆตัว SPRC นะครับแนวต้านถัดไปของตัว BJC นะครับก็คือ 17.5 และ 19 พอดีนะครับสองแนวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็น่าสวนเหมือนกันถ้าพรุ่งนี้ผ่าน 15.8 ไม่ได้แล้วแดง มันจะย่อลงมาที่ 15 นะครับให้รีบขายได้เลยนะครับ มาดูตัวถัดไปครับ SISB SISB นี่ก็ ใช้ได้พอใช้ได้ครับแต่ว่าไม่ได้เป็นหุ้นที่เราเลือกเทรดในวันนี้นะแต่ถ้าใครเทรดก็ได้นะแนวต้านอยู่ที่ 12.7 นะครับแล้วก็ฐานอยู่ที่ 11.4 ครับถามว่ามาการตรงเนี้ยพอตามได้พอตามได้อยู่บ้าง นะครับแต่คนตาม stop loss ต้องไปที่12 บาทถ้วนนะ ตามแคบหน่อยนะครับโอเคสำหรับตัว SIB ครับใช้ได้รูเส้นแกว่งในกรอบนี้ไปก่อนนะครับอย่าเพิ่งรันไกลอะไรเลยครับเอาไปแตะเส้นบนขายอะไรเงี้ยอย่างนี้มายังดีจะดีกว่าในช่วงนี้นะครับวิ่งในกรอบไปก่อน มาดูตัวถัดไปครับ BCPG ความจริงเป็นหุ้นเล็งของเราหลายวันแล้วนะ BCPG เนี่ยเล็งมาตั้งแต่วันที่11นะครับวันที่12ยังไม่ชัดวันนี้ชัด แล้วเราพ้น EMA 200 วันไปได้หน่อยนึงถ้าพรุ่งนี้ทะลุไปได้ชัดเจนกว่านี้แล้วโดยที่ไม่คาบเส้นตรงนี้ อันนี้ไปได้แน่นอนแต่แท่งนี้ก็ได้นะความจริงแย่ได้นะแย่ได้ครับ วันนี้ก็ไม่แย่นะครับเพราะว่าเงินทุนไปอยู่ที่ตัวอื่นนะครับอย่างเช่น EA อะไรเงี้ย ก็เลยตัวนี้แล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยมันก็ไม่ได้พ้นเส้นนี้ทีเดียวก็ต้องใช้เวลามาอยู่ในช่วงท้ายตลาดเหมือนกันที่ จะชัดเจนว่าจะปิดเหนือเส้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ถ้าเขียวตามอย่างเดียวครับแนวต้าน 8.3 นะครับแล้วก็ถ้าไม่เขียวไม่ต้องเข้านะครับ มาดูตัวถัดไปครับ BAM เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย 2-3 ตัวอ่ะเดี๋ยวจะไปพักผ่อนแล้วนะครับวันนี้ โดยแนวต้าน 7.75 แล้วก็ ฐานมาจากประมาณ 7.3 นะครับตัวนี้ น่าสนใจนะความจริงไอ้เขียวๆ2แท่งเนี่ยมันดูพยายามจะดันขึ้นมากกว่าที่จะลงมาแสดงว่าแนวรับทำหน้าที่ได้ดีตัวนี้ เทรดสั้นได้ถามว่ารันได้ไหมยังถ้าไม่ผ่าน 7.75 อย่าไปรัน ตัวนี้ครับเล่นช่องเล่นแกปนะครับเล่น แนวต้านเดียวเงี้ยได้นะครับสำหรับตัว BAM มาดูตัวถัดไปครับ TVO วันนี้ได้หลายตัวเลยนะ ไม่เอาหุ้นเชิงลบมาให้เลยวันนี้คัดแต่เชิงบวกมาให้นะ ถามว่าในตลาดมีหุ้นเชิงลบไหมไอ้นี้ลงแน่ๆนะครับลงชัดๆโค้งมีแต่เราไม่หยิบมาให้ในวันนี้ ก็ เป็นไปตามเทรนตลาดนะ ตัวนี้ ผมมองว่าก็ค่อนข้างน่าสนใจนะโดยปกติก่อนที่มันจะขึ้นมันก็จะอย่างนี้แหละมันจะโค้งๆกันก่อนครับโค้งๆอันนี้จะโค้งแรงไปหน่อยนะครับเนี่ยผมว่าน่าสนใจนะ ในส่วนตัวนะ วันนี้ก็ สิ่งเดียวที่ยังไม่เริ่มลงทุนคือวอลลุ่มมันน้อยนะครับ ลุ่มมันล้านกว่าหุ้นเองนะครับแต่ พรุ่งนี้เขียวน่าสนใจถ้าเขียวได้นะ ต้องมองให้ถึงประมาณ 23.4 เลยนะถ้าไม่เขียวได้นะตัวนี้ก็เล็งไว้ก่อนเลยครับเล็งไว้ก่อนเลยครับเริ่มโค้งเริ่มกลับนะครับ แสดงว่า แรงขายเริ่มน้อยแล้วแล้วก็หลุด21คัทนะครับนี่คือจุดหนีนะเส้นนี้นะตีไว้เลยครับ TVO นะครับ มาดูตัวถัดไปครับตัวสุดท้ายครับจะไม่ไหวแล้วไทยคมนะครับ โอ้ไทยคมไม่ใช่ไม่ดีแต่แท่งยาวไปหน่อยไหม นะครับถ้าซื้อไทยคมผมไปซื้อกลับดีกว่านะครับแท่งอย่างสั้นกว่านี้แต่ คนที่มีแล้วเข้าไปวันนี้ถือได้เลยน่าจะไปได้อย่างน้อย 8.95 นะ อาจจะมองแนวต้านแรกอยู่ตรงจุดนี้ครับแนวต้านที่2ก็อยู่ตรง 9.32 ครับแนวต้านที่3ประมาณ10 บาทถ้วนนะครับ แท่งยาวไปหน่อยนึงนะครับไม่ค่อยชอบตรงที่ยาวไปทำให้เราได้ซื้อราคาแพง หน่อยนะครับแต่ถ้าใครซื้อในก้นแท่งนะครับก็ยินดีด้วยแต่จุดที่เป็นก้นแท่งมันจะไม่ชัดไงแล้วมันไม่ใช่สไตล์ของเราปลายก็ถือว่าปลายงัดแล้วด้วยนะครับปิดดีนะครับสำหรับตัวไทยคม มองไปต่อครับน่าจะได้เห็น8ปลายๆนะครับ ก็ ครบถ้วนนะครับสำหรับการบ้านในวันนี้ครับก็เกือบไม่รอด นะครับเหมือนกันนะเสียงจะหายแล้วนะตอนนี้ครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรายการของเรานะครับจนมาจนจบตรงนี้นะครับแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเราพรุ่งนี้ นักลงทุนสังกัดเจอกัน 10 โมงเป็นต้นไปจนถึงบ่าย 4 โมงครึ่งนะครับทางทีมงานจะสแกนหุ้น สวยๆนะครับ ให้สมาชิกได้ทราบแล้วก็ ในส่วนของนะครับไม่ใช่นักลงทุนในสังกัดนะครับ ก็รอติดตามหลังตลาดปิดนะครับบางทีอาจจะดึกนิดนึงนะครับเราก็ตอบได้ยากนะครับว่าวันนั้นจะว่าง ช่วงค่ำหรือไม่นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ